มาต่อคนเกิดวันเสาร์นะคะคนเกิดวันเสาร์นะคะเขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้นะคะท่านใด ที่จะกู้เงิน ยืมเงิน ก็แล้วแต่นะคะทำธุรกรรมเกี่ยวกับข้องกับการเงินนะคะจะได้มาจาก แต่ละที่เพียงเล็กน้อยได้ไม่เยอะแสดงว่ากู้แล้วได้ไม่เต็มยืมได้ไม่เต็มจำนวนประมาณนี้ถ้าท่านที่เกิดวันเสาร์เนี่ยช่วงระหว่างนี้หมุนเงินอยู่ก็จะหมุนเงินได้ผ่านไปได้นะคะเรียกว่าหืดขึ้นคอก็ได้นะแต่ถือว่าดียังดีที่รอดประมาณนี้นะคะการงานยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะรู้สึกว่า อาจจะทรงๆนิ่งๆนิดนึงมันใกล้ปิดวีคแล้วนะการเงินถ้าคนที่ค้าขายอาจจะได้หลากหลายทางเช่นขายสินค้าหลายอย่างแบบนี้ต้องทำหลายอย่างถึงจะได้ค่ะและก็ถือว่าดีด้วยคนรักคู่ครองเป็นอย่างไรถ้าคนรักคู่ครองเนี่ยให้เตือนเรื่องของการงานให้รีบออกไปจัดการเรื่องงานแล้วเดี๋ยวจะดี สุขภาพของคนเกิดวันนี้วันเสาร์เป็นอีกวันหนึ่ง คล้ายๆกับของคนเกิดวันอังคารนะคะสุขภาพไม่ค่อยดีต้องดูแลตัวเองให้ดีตอนนี้คนเกิดวันเสาร์เนี่ยให้รีบไปหาหมอตรวจเช็คสุขภาพดูแลร่างกายให้ดีๆอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบ ต่างๆระบบน้ำเหลือง ระบบ เลือดไม่ค่อยดีนะคะให้ไปหาหมอตรวจสุขภาพด้วยโชคลาภมีนะคะ เรียกว่ามีโชคลาภใหญ่สำหรับคนเกิดวันนี้ค่ะ เลขนำโชคสำหรับคนเกิดวันเสาร์ได้แก่เลข1เลข7และเลข4ค่ะ ค่ะดูครบกันไปแล้วนะคะทั้ง8วันสำหรับท่านใดที่มีเกณฑ์ไม่ดีก็ขอให้ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะเรียกว่าการดูดวงเนี่ยเป็นการรู้ล่วงหน้าฉะนั้นรู้ล่วงหน้าเราอย่าไปซีเรียสเราให้ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองระมัดระวังให้ใช้สตินำอารมณ์นะคะ ท้ายนี้อาจารย์ก้อยต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคลาภต้อนรับปีใหม่เฮงๆปังๆทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ